Gentlemen, all distinguished guests, the governors of Lamphun, and also the administrators of
ของจังหวัดลำพูนผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งเรื่องของวัฒนธรรมและนวัตกรรมนะคะ
จุดนี้จะประดับตกแต่งด้วยโคมผัดขนาดใหญ่ ส่องไฟสว่างไสวและโคมล้านนารูปแบบอื่นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมและสัมผัสความงดงามของโคมล้านนาในจังหวัดลำพูนแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดลำพูนเพิ่มมากยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน กรุณาให้เกียรติเปิดงานโคมเล่าเรื่องเมืองลำพูน ภายใต้โคม
นะครับงานโคมแสงดวงนะครับให้มีความไปสู่ระดับนานาชาตินะครับมากยิ่งขึ้นนะก็ตอบสนองทางนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้เป็นอย่างดีนะฮะอีกทั้งเป็นเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดนะครับที่เราจะได้ใช้วัฒนธรรมและก็สินค้านะฮะของท้องถิ่นมาเป็นตัวสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานในช่วงหนึ่งเดือนนี้แล้วก็งานแอลกาดแลงแยงกาดมืดนะครับซึ่งจะจัดในช่วงสุดสัปดาห์นะฮะแปด เก้า สิบพฤศจิกาแล้วก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดพฤศจิการวมทั้งการประดับนะครับโคมไฟโคมต่างๆแสงสีเสียงอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้นะจะช่วยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวลำพูนนะ ครับ
Together, there will be remarking of the opening ceremonies for this evening.
ค่ะและตามความเชื่อของเรานะคะครั้งหนึ่งนะคะค่ะเรียบร้อยได้ยังคะอ่าเชิญเลยค่ะนะคะท่าน
Enforcement Sport Officer will present the tokens of um, souvenirs to.